You are listening to ชั้นหนังสือ podcast ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ชั้นหนังสือ podcast ที่จะมารีวิวหนังสือจากชั้นหนังสือของเราเอง โดยเนื้อหาที่จะนำมาเล่าเนี่ยจะผ่านการสรุปจากส่วนที่น่าสนใจในหนังสือ เสริมด้วยเรื่องราวจากความคิดเห็นและประสบการณ์ของผู้เล่ามาแบ่งปันกัน โดยเนื้อหาใน podcast นี้จะไม่ใช่ทั้งหมดของหนังสือดังนั้น หากผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกชอบเนื้อหาประมาณนี้ ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้ตามร้านหนังสือ หรือจะเป็นตามลิงก์ที่เรามีแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกเนี่ยชื่อว่า 15 Effective ways to save time and get more done หรือว่า 15 วิธีที่มีประสิทธิภาพในการประหยัดเวลาและสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น ซึ่งเราไปเจอบทความนี้มาจาก Medium เขียนโดยคุณ Ounassi Ali พอได้ลองอ่านดูแล้วเราคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจและน่าเอามาแบ่งปันให้ผู้ฟังได้ฟังกัน โดยในบทความนี้จะกล่าวถึง 15 วิธีที่มีประสิทธิภาพในการประหยัดเวลา เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเอาเวลาที่เหลือไปทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น และสามารถบรรลุเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นด้วย เราคิดว่าหลายคนน่าจะเคยประสบปัญหาเดียวกันกับเรานะคะ ก็คือมีเวลาไม่เพียงพอในแต่ละวัน ในหนึ่งวันเราคาดหวังอยากทำให้ได้หลายอย่าง จะได้รู้สึกว่าเรามีประสิทธิภาพที่ได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า แต่บางวันยังไม่ทันได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็หมดวันไปแล้วใช่ไหมคะ พอเป็นแบบนี้บ่อยๆ ก็อาจจะมีบางอย่างที่เราผิดหวังกับตัวเอง ที่ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวไปซะทั้งวัน ไม่สามารถทำตามทุกสิ่งที่เราวางไว้ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยก็กล่าวว่า การประหยัดเวลามักจะเป็นแรงจูงใจขั้นพื้นฐานในการทำกิจกรรมต่างๆ หรือแม้แต่การลงทุน หลายๆ ครั้งเนี่ยในแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเป้าหมายวัตถุประสงค์ หลักๆ เลยก็คือการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช่ไหมคะ แม้ว่าเราทุกคนต่างปรารถนาว่าเราควรจะมีเวลามากขึ้น เพื่อใช้เวลากับคนที่เรารักหรือทำอะไรต่างๆได้มากขึ้นในระหว่างวัน แต่การหาวิธีเพิ่มเวลาให้มากขึ้นนั้นอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดเสมอไป ซึ่งคำตอบจริงๆแล้วมันคือ คุณจะสามารถบริหารจัดการเวลาที่มีอยู่จำกัดนี้ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไรต่างหาก หากคุณต้องการประหยัดเวลา และทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นในแต่ละวัน คุณก็ต้องพัฒนากิจวัตรประจำวันของคุณให้เป็นกิจวัตรที่มีประสิทธิภาพ และให้คุณค่ามากๆกับเวลาที่คุณมีอยู่ เวลามีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเรามากน้อยเพียงใด ซึ่งในแต่ละวันมันก็คือการที่เราทำงานแข่งกับเวลา และการสูญเสียเวลาไปอย่างไร้ประโยชน์นั้น ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่ เพราะเวลาเป็นสิ่งที่หากเสียไปแล้วไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ จุดนี้เราว่าน่าสนใจมาก เพราะมันคือเรื่องจริงที่เวลาคือสิ่งที่ไม่สามารถเอาคืนมาได้ หรือย้อนกลับไปแก้ไขได้ หรือเราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก ดังนั้นตามหลักแล้วเราจึงพยายามหาวิธีต่างๆในการใช้เวลาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด หลายคนอ่านบทความแบบนี้มาตลอด เราจึงเจอวิธีการมากมายในการใช้เวลาให้คุ้มค่า ซึ่งตัวเราเคยฟังคำพูดหนึ่งของคุณรวิทย์แล้วเห็นด้วยมากๆก็คือตอนที่ได้ถามคนกลุ่มหนึ่งว่าหากให้เลือกเวลาแลกกับเงินจำนวนมาก เราจะเลือกอะไร คนส่วนใหญ่เลือกเวลานะ และยังบอกอย่างมั่นใจอีกว่าเวลาสำคัญกว่าเงินแน่นอน เพราะมันหวนคืนมาไม่ได้อีก ก็ถ้าเวลามีค่ามากขนาดนั้น ทำไมนะ บางคนหรือบางครั้งหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย ถึงได้ปล่อยเวลาไปอย่างไม่ได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์เลย คำถามนี้น่าคิดมากจริงๆ เพราะดูเหมือนทุกคนก็รู้ว่าเวลามีค่ามากๆ แต่บ่อยครั้งเราเองก็เผลอปล่อยเวลาล่วงเลยไปอย่างไร้ความหมาย บทความนี้เขาก็ได้มีการขยายให้ด้วยว่าเพราะเหตุใดเวลาจึงมีค่าเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ เขาบอกว่าข้อ 1 เพราะทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นมาและดับไป เวลาส่งผลกับทุกสิ่งในโลกนี้ ทุกอย่างล้วนเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาไปตามฤดูกาล ตัวเราเองที่อายุมากขึ้นในทุกๆวัน สิ่งของที่เก่าขึ้นเสื่อมโทรมขึ้นตามการใช้งาน สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างไม่สามารถห้ามได้ ข้อ 2 วินัยในตนเองสร้างขึ้นได้โดยอาศัยเวลา การสร้างวินัยในตนเองเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการกระทำในระยะยาวหรือว่าการฝึกฝนในระยะยาว การผลัดวันประกันพรุ่งจะไม่มีอีกต่อไปหากคุณมีวินัยและสามารถบริหารเวลาได้ดีเยี่ยม 3. ความสามารถในการตัดสินใจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นตามประสบการณ์และเวลา เมื่อคุณรู้ว่าคุณจะไม่สามารถทำงานให้เสร็จได้ทันเวลา ส่งผลให้คุณอาจจะเกิดความเครียดได้ แต่อย่าได้ตื่นตระหนกไป อย่ากังวลเรื่องเวลาที่ค่อยๆหมดไป คุณก็แค่ค่อยๆจัดการให้งานสำเร็จหรือสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ หากคุณทำได้แบบนั้น คุณก็จะค่อยๆมั่นใจขึ้นเรื่อยๆในทุกๆครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ดังนั้นดูเหมือนว่าเวลาช่วยขัดเกลาความสามารถของคุณ ช่วยให้อะไรๆดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ให้คุณมีประสบการณ์มากขึ้น 4. มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา บริษัทหรือองค์กรของคุณจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นหากคุณมีประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายปี เมื่อตัวคุณมีมูลค่ามากขึ้น แน่นอนว่าคุณก็จะมีตัวเลือกให้เลือกมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องความหมายของเวลานะคะ ต่อมาก็จะเป็น 15 วิธีที่จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาและมีเวลาเหลือไปทำสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น ข้อ 1 นะคะ เขาบอกว่า keep an eye on the time ก็คือจับตาดูเวลาไว้ ก่อนที่เราจะเจาะจงลึกถึงข้อเสนอแนะทั้งหมดนั้นน่ะ สิ่งสำคัญเลยคือคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังใช้เวลาไปกับอะไร การลงตารางเวลาให้ชัดเจนแทบจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว เพียงแค่คุณมีกระดาษกับปากกาก็สามารถทำได้เลย แต่ว่านะคะ ปัจจุบันการใช้แอปพลิเคชันในการช่วยติดตามตารางงานของคุณ ย่อมสะดวกและเกิดประสิทธิภาพมากกว่า เราสามารถเรียกดูข้อมูลของคุณได้แทบจะทั้งหมด ทำให้คุณสามารถวิเคราะห์การใช้เวลาของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเลือกดูได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณใช้เวลาไปกับอะไรมากที่สุด ข้อ 2 Distinguish between concentrate and distraction work ก็คือการแยกแยะระหว่างงานที่คุณทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วก็งานที่คุณมีเสียสมาธิไปบ้าง แม้ว่าคุณจะมีตารางงานวุ่นวายในแต่ละวัน แต่ก็ต้องมีบางงานที่จะต้องทำให้เสร็จทันที คุณอาจจะต้องมีเหตุให้โทรกลับบางสาย หรือตอบข้อความบางข้อความ ค้นหาเอกสารบางฉบับที่ต้องใช้งาน หาซื้อกับข้าวตามซูเปอร์มาร์เก็ต หรืออาจจะต้องทำบางอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่จะมารบกวนตารางเวลาของคุณนั่นเอง ดังนั้นให้คุณเผื่อเวลาไว้สำหรับสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งเล็กๆเหล่านี้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งที่คุณพบว่าตัวคุณเองอาจจะทำงานไม่ทันเวลานั้น ก็อย่าพยายามทำหลายสิ่งพร้อมกันทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะทำสิ่งที่สำคัญและไม่สำคัญพร้อมกัน คุณควรจะเลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อนเท่านั้น คุณควรจัดสรรเวลามาทำสิ่งที่ส่งเสริมให้คุณบรรลุเป้าหมายระยะยาวได้ด้วย หรืออาจจะลองจัดสรรเวลาสัก1ชั่วโมงในแต่ละวันเพื่อใช้ทำสิ่งที่ส่งผลให้คุณบรรลุเป้าหมายในระยะยาวได้ ข้อ 3 Make a list of the things that cause you to get distracted. บันทึกรายการสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณฟุ้งซ่าน หรือสิ่งที่มารบกวนเวลาอันมีค่าของคุณ มีผู้คนจำนวนมากที่มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการโฟกัสงาน เพราะพวกเขาเข้าหามันอย่างไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น การติดโทรศัพท์มือถือ บางครั้งคุณถึงกับบ่นออกมาเลยว่า ฉันหยุดไถมือถือไม่ได้เลย หรือแม้แต่การต้องต่อสู้กับความรู้สึกอยากหยิบมือถือมาดูทุกครั้งที่มีเสียงแจ้งเตือน ซึ่งนี่ก็แทบจะเป็นเรื่องที่ยากเกินห้ามใจ และหลายครั้งเสียงแจ้งเตือนก็ชนะไป ทางที่ดีคุณอาจจะต้องปิดเสียงแจ้งเตือนพวกนั้นซะ ขณะที่คุณกำลังทำงานนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยหลุดโฟกัสจากเสียงเตือนได้ยากขึ้น คุณควรจะระบุสิ่งที่มารบกวนเวลาของคุณให้ได้ด้วย ซึ่งมันก็มีหลายแบบ แต่ละคนก็มักจะมีรูปแบบของตัวเองแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างนะคะ เช่น บางคนมองเห็นบุหรี่ก็รู้สึกอดใจไม่ไหวอยากจะจุดมัน หรือตอนที่คุณทิ้งตัวลงนอนขดบนโซฟาเพื่อจะพักผ่อน คุณก็รู้สึกอยากดู Netflix ขึ้นมา หากคุณเลือกจะดู คุณก็เสียเวลาพักผ่อนไป หรือจะเป็นตอนที่คุณเดินผ่านตู้เย็น ก็เหมือนมีอะไรมาดลใจให้คุณต้องหยุดและเปิดดูมัน ทั้งที่ไม่ได้อยากกินอะไรเลย แต่คุณก็ยืนค้นหาตู้เย็นมาพักหนึ่งแล้วนะ ทั้งหมดเนี้ยมันคือการที่บางสิ่งมาดึงดูดให้คุณไปทำมัน เปรียบเสมือนสิ่งเหล่านั้นได้มาแย่งเวลาของคุณไป ดังนั้น พยายามกำจัดการกระทำเหล่านี้ทิ้งไป คุณก็จะได้เวลาบางส่วนกลับคืนมาพอสมควรเลย 4. Make a timetable based on the times of day when you are most productive. สร้างตารางเวลาตามเวลาที่คุณมักจะมีประสิทธิผลมากที่สุดของคุณ บางคนอาจจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดในตอนเช้า เพราะว่าพวกเขาชอบตื่นเช้า หรือบางคนก็อาจจะมามีประสิทธิภาพเอาตอนเย็น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องอิงตามธรรมชาติของตัวคุณเอง ต้องตัดสินใจนะว่าคุณเป็น morning person หรือ night person เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรหากคุณฝืนตัวเองตื่นตี 5ทั้งๆที่คุณเป็นคนทำงานได้ดีในเวลากลางคืน ดังนั้นคุณก็แค่วางตารางชีวิตตามพฤติกรรมและธรรมชาติของตัวคุณเอง ข้อ 5 นะคะ Do it immediately if it takes less than 5 minutes. อะไรที่สามารถทำเสร็จได้ภายใน 5 นาที ให้คุณทำเลยในทันที เพราะการผลัดวันประกันพรุ่งเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการสะสมงานเล็กๆ น้อยๆ ให้เป็นงานที่ใหญ่ขึ้น ดังนั้นถ้าเป็นอะไรที่คุณดูแล้วว่าใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที คุณก็ควรจะลงมือทำมันเลยในทันที ยกตัวอย่างนะคะ เช่นว่าแก้วกาแฟหรือจานสักใบสองใบเนี่ย เราก็สามารถนำไปล้างได้เลยในเวลาแค่ไม่กี่วินาที แต่ว่าถ้าคุณทิ้งมันไว้จนจานเต็มอ่าง จนบางครั้งสะสมหมักหมมเข้าไป คราบก็จะเกาะแน่น คุณก็มักจะต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดมันเพิ่มขึ้น ผู้เขียนเนี่ยได้เสริมเพิ่มเติมนะคะว่ากฎ 5 วิของเมล รับปอนช่วยเขาไว้ได้มาก เพราะถ้าคุณนึกขึ้นได้ว่าจะต้องทำบางสิ่ง และคุณไม่ทำเลยภายใน 5 วิ สมองของคุณก็จะเชื่อว่าคุณทำมันได้ในอีก 5 นาทีเลย เช่น ตอนตื่นนอน หากคุณงัวเงียไม่อยากลุก ไม่ยอมลุกจนเผลอหลับต่อจนเสียงานเสียการ ลองใช้วิธีกฎ 5 วินี้ดูนะคะ นับ 1-5 แล้วลุกในทันทีเลย อย่าให้เกินนั้น มันจะช่วยให้คุณเนี่ยตัดใจจากเตียงนุ่มๆได้ในเวลาสั้นๆ มาถึงข้อที่ 6 นะคะ Apply the 2-minute rule การใช้กฎ 2 นาที ซึ่งได้มีเขียนเอาไว้ในหนังสือ Getting Things Done ของ David Allen เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการพัฒนาความสามารถในการจัดการเวลาของคุณ และยังช่วยหยุดนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งได้ แนวคิดที่ว่าถ้าคุณคิดว่าสามารถทำสิ่งนั้นๆจบได้ ภายในเวลาไม่เกิน 2 นาที แปลว่าคุณต้องทำให้เสร็จในเวลานี้เลย ตอนนี้เลย ถ้าให้เรายกตัวอย่างก็คงจะเหมือนการจ่ายบิล เมื่อบิลมาถึงเนี่ย มันก็จะใช้เวลาเพียงไม่กี่วิในการกดจ่ายชำระผ่านบัญชีธนาคาร คุณก็สามารถทำมันได้เลยในตอนนั้น เสียเวลานิดเดียวในการทำตอนนั้นเลย ดีกว่าเสียเวลาเยอะตอนที่คุณต้องไปเดินเรื่องถึงสำนักงาน เพราะชำระบิลช้ากว่ากำหนดใช่ไหมล่ะ ข้อ 7 นะคะ Establish a specific work area สร้างพื้นที่ที่ทำงานเฉพาะของคุณขึ้นมา หากคุณต้องทำงานที่บ้าน พยายามอย่าทำงานบนเตียงนอน คุณควรจะมองหาจุดทำงานที่อาจจะมีโต๊ะ มีลักษณะแยกจากที่นอนอย่างชัดเจน เพื่อให้สมองของคุณเนี่ยแยกแยะระหว่างการทำงานกับการพักผ่อนออกจากกันได้ เมื่อคุณลุกขึ้นมาและนั่งทำงานที่โต๊ะ สมองของคุณจะเรียนรู้และจดจำว่านี่คือโต๊ะทำงาน และนี่ก็คือการนั่งทำงาน และสมองก็จะสั่งการให้คุณรีบทำงานให้เสร็จ เพื่อจะได้รีบไปพักผ่อนที่เตียง แบบนี้คุณก็จะสามารถทำงานเสร็จให้เร็วยิ่งขึ้นได้อีก เพราะหากคุณทำทุกอย่างบนเตียงนอนเนี่ย หรือทำทุกอย่างที่เดียวกันไปหมด สมองจะจดจำว่าทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งเดียวกัน คุณก็อาจจะต้องทำงานไปด้วย ง่วงไปด้วย อยากพักผ่อนไปด้วย จนทำงานไม่เสร็จสักที ข้อ 8 นะคะ Set a time limit for the task you are doing กำหนดเวลาสำหรับงานที่คุณทำ เรื่องนี้เรารู้สึกว่าเป็นส่วนสำคัญในการจัดสรรเวลาเลยนะคะ เคยไหม คุณบอกว่าสิ่งนี้แหละที่เราจะทำเพื่อให้ชีวิตเราดียิ่งขึ้น แต่มันสำคัญมากๆ มันคงจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยทีเดียว งั้นไว้ค่อยทำพรุ่งนี้ ตอนที่เรามีความพร้อมกว่านี้สักหน่อยดีกว่า การที่คุณคิดแบบนี้ก็ไม่ต่างกับการที่คุณโยนกล่องความฝัน หรือกล่องความสำเร็จไปข้างหน้า โดยที่คุณเองไม่ยอมเปิดมันสักที เหมือนคุณเองกดเลื่อนเวลาความสำเร็จออกไปอีกหน่อย หากเลื่อนบ่อยครั้งเข้ามากๆ วันหนึ่งความฝันหรือความสำเร็จชิ้นนั้น อาจจะไกลเกินกว่าคุณจะไขว่คว้าซะแล้วก็ได้นะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องลองจดบันทึกไว้ในหัวสักหน่อยว่า งานแต่ละงานนั้น คุณคิดว่าคุณจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำให้เสร็จ เพราะงานแต่ละงานจะใช้เวลามากกว่าที่คุณคิดหากคุณไม่ได้คำนวณไว้ก่อน พอถึงตอนที่คุณต้องลงมือทำแล้ว มันอาจจะเลยเวลาที่คิดไว้ และจะกินเวลางานต่อๆไปของคุณ จนอาจจะทำให้ตารางงานของคุณพังเลยก็ได้นะ ดังนั้นการกำหนดขอบเขตเวลาในแต่ละงาน จะทำให้คุณสามารถจบงานได้ตามแผน และสามารถทำงานต่อๆไปให้เป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ได้ ต่อมาข้อ 9 Get a good night's sleep คือการที่คุณมีการนอนที่ได้คุณภาพ การที่คุณนอนน้อยเพื่อให้ได้ใช้เวลาระหว่างวันที่มากขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ เพราะจะส่งผลเสียต่อระบบร่างกายของคุณอย่างมากเลย การที่คุณอดนอนเพื่อให้ได้งานเยอะในวันนี้ มันอาจจะทำลายวันพรุ่งนี้ทั้งวันของคุณไปเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นคุณจึงควรให้ความสำคัญกับการนอนเป็นลำดับแรก เพราะเราเนี่ยเชื่อนะคะว่าวันที่ดีเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่คุณเข้านอน เวลาที่เหมาะสมในการนอนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอกว่า 7 ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ ข้อที่ 10 putting things in their usual spots ก็คือการจัดวางสิ่งของให้เป็นที่เป็นทาง วางอยู่ตรงไหนก็ให้วางไว้ตรงนั้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่การที่คุณจัดสิ่งของของใช้ประจำวันไม่ว่าจะเป็นครีมชนิดต่างๆ หวี แปรงสีฟัน ยาสระผม หรืออะไรก็ตามที่คุณมักจะหยิบมาใช้อย่างเป็นประจำ แล้วคุณจัดวางให้เห็นได้ง่าย และใช้แล้วก็วางกลับไปยังที่เดิม คุณก็จะสามารถลดเวลาในการมองหา หรือการเดินหาลงได้ ชีวิตประจำวันก็จะง่ายขึ้นมากเลยทีเดียว ข้อที่ 11 Group together similar tasks รวมงานที่คล้ายๆกันเข้าไว้ด้วยกัน การทำงานยากและง่ายสลับกันไปมา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะสามารถปรับตัวเองให้โฟกัส แล้วเข้าสู่สภาวะ flow หรือว่าสภาวะลื่นไหลได้ง่ายๆ หลายคนต้องใช้เวลากว่าหลายนาทีเลยทีเดียวในการแยกแยะงานบางประเภทออกว่าควรจัดการกับมันยังไง จะดีกว่าไหม ถ้าคุณแยกงานแต่ละประเภทออกเป็นกลุ่มๆ ตามรูปแบบในการจัดการ แบบนี้คุณก็จะสามารถค่อยๆจัดการงานไปได้ทีละส่วน ลดเวลาในการที่จะต้องมานั่งคิดว่างานนี้ต้องจัดการกับมันยังไง หรือว่า เกี่ยวข้องกับแผนกไหนนะคะ โดยการจำแนกประเภทของงานเนี่ยอาจจะต้องแบ่งตามธรรมชาติของงานคุณเองนะ เพราะแต่ละหน้าที่หรือว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะมีลักษณะของงานที่แตกต่างกันออกไป คุณอาจจะต้องแบ่งตามความเร่งด่วน แบ่งตามความสำคัญ แบ่งตามผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆ แบ่งตามวัตถุประสงค์ของงานนั้นๆ หรืออาจจะแบ่งตามความยากง่ายของงานก็ได้ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น คุณแยกงานตามลักษณะการติดต่อกับแผนกต่างๆไว้ งานที่ต้องติดต่อกับแผนกบัญชีกลุ่มหนึ่ง งานที่ต้องติดต่อกับฝ่ายผลิตอีกกลุ่มหนึ่ง งานที่ต้องติดต่อกับการตลาดก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง แบบนี้เวลาคุณจะเคลียร์งานก็สามารถเคลียร์ได้เลยทีละแผนกแผนกไป แล้วงานเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย เพราะว่าสมองของคุณเนี่ยก็จะจดจ่ออยู่กับประเด็นนั้นๆ โดยไม่โดนรบกวนจากแผนกอื่นๆ ต่อมาข้อ 12 Drop hobbies that you no longer find enjoyable ตัดงานอดิเรกบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่สนุกกับมันอีกต่อไปแล้วทิ้งไป คุณมีงานอดิเรกที่คุณอาจจะเคยรู้สึกว่าชอบ แต่ไม่ได้ทำมานานแล้วบ้างไหม ตอนนี้อาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะปล่อยมันไป สำหรับบางคน การล้มเลิกบางอย่างทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองนั้นล้มเหลวใช่ไหม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยถูกสอนมาว่าผู้ชนะไม่เคยล้มเลิกและผู้แพ้ก็ไม่เคยจะได้ชนะ ซึ่งดูจะเป็นความเชื่อและก็การยึดติดที่ไร้สาระเอามากๆ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ความชอบและการให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆของเรานั้นเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เราทุกคนต่างก้าวผ่านไปตามจังหวะชีวิตของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นการทิ้งงานอดิเรกที่เราไม่สนุกอีกแล้ว เพื่อเอาไปทำสิ่งใหม่ๆ ก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ ยกตัวอย่างเราเองที่เคยชอบงานปั้นมากๆอยู่ช่วงหนึ่ง พอเวลาผ่านไป เราก็เลิกชอบไปแล้ว ไม่แม้แต่คิดจะกลับไปปั้นมันอีก แต่เราก็ยังเก็บอุปกรณ์ไว้จนถึงวันหนึ่งเราก็ตัดสินใจทิ้งไป เพราะว่าเราคิดได้ว่าอาจจะไม่ได้กลับไปใช้มันแล้ว แล้วเริ่มให้เวลากับความชอบใหม่ก็คือการวาดสีน้ำ จากนั้นชั้นวางที่เคยใช้เก็บอุปกรณ์ปั้น ตอนนี้ก็ว่างพอดีเลยสำหรับเก็บงานอดิเรกใหม่ของเรา อย่างที่บอกการทิ้งเรื่องเก่าๆ เพื่อเว้นพื้นที่ให้สิ่งใหม่ๆ ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ ข้อ 13 Rush hour and traffic are your enemies หรือเราอาจจะแปลมันได้ว่าชั่วโมงเร่งด่วนกับการจราจรตัวร้าย เรื่องนี้เราคิดว่าหลายคนก็คงจะเจอกับตัวแทบทุกวัน และหลายคนก็เลือกจะหลีกเลี่ยงชั่วโมงเร่งด่วนนี้ ด้วยวิธีการออกจากบ้านก่อนเวลาสัก 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้ได้ไปทำงานก่อนที่รถจะติดแหงก แล้วเลือกที่จะเลิกงานหลังชั่วโมงรถติดด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งนี่ก็ตรงกับคำแนะนำของบทความนี้นะ เพราะเราไม่สามารถแก้ไขสิ่งภายนอกได้ ก็ต้องวกกลับมาที่แก้ไขที่ตัวเราเองเนี่ยแหละ โดยเวลาที่คุณไปถึงก่อน ก็ถือซะว่าคุณได้เริ่มเคลียร์งานก่อนที่ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในตอนเริ่มงาน ก่อนที่เสียงโทรศัพท์จะดัง เพราะคนอื่นโทรมาทวงงาน ตอนเย็นเคลียร์งานเสร็จแต่ยังไม่กลับ คุณก็อาจจะใช้เวลานั้น ดูหนัง อ่านบทความดีๆ หรือว่าอ่านหนังสือ รอให้รถเบาบางลง แล้วจึงค่อยกลับบ้านก็ไม่ได้แย่นะ เพราะทั้งหมดเนี้ย มันก็ยังดีกว่าการที่คุณเอาเวลาไปทิ้งบนถนนที่รถติด โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง ข้อที่ 14 While you walk, listen something หรือว่าขณะที่คุณเดินเนี่ย ลองฟังอะไรบางอย่างไปด้วยดีไหม ระหว่างที่คุณเดินไปทำงาน หรือว่าวิ่งออกกำลังกาย คุณอาจจะฟังหนังสือไปด้วย เพื่อว่าคุณเนี่ยจะได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในการทำสองสิ่งพร้อมกันได้ แล้วคุณก็อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆ ระหว่างการใช้ชีวิตประจำวันด้วย หรือถ้าคุณไม่ได้อยากได้ไอเดียอะไรมากนัก ลองฟังเป็นเพลง ก็อาจจะช่วยให้คุณอารมณ์ดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลายไปกับการเดินได้มากขึ้น ซึ่งก็นับว่าไม่เสียหายอะไรเลย ถ้าคุณจะเอาเวลาตอนเดินไปนู่นไปนี่ มาเปิดอะไรฟังไปพร้อมๆกัน ข้อที่ 15 Work to reduce procrastination ลดการผลัดวันประกันพรุ่ง เรื่องนี้พูดง่ายแต่ทำยากนะคะ เพราะว่านี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะผลัดวันสิ่งต่างๆ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้แต่กับคนที่มีวินัยมากๆก็ตาม อย่างไรก็ตามเราสามารถลดการผลัดวันประกันพรุ่ง หรือลดผลที่จะตามมาของมันได้นะ 4 ขั้นตอนในการเอาชนะการผลัดวันประกันพรุ่งโดยผู้เขียนนะคะ ข้อ 1 ทำรายการสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยมักจะเลือกผลัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งในบางกรณีจิตใต้สำนึกของเราเอง สามารถกระตุ้นหรือว่าส่งสัญญาณบางอย่างที่เราพยายามจะหลีกเลี่ยงมัน ความน่าเบื่อหน่ายและก็ขาดความน่าสนใจเป็นสาเหตุ2ประการที่พบบ่อยในการที่ว่าเราเลือกผลัดวันประกันพรุ่ง ดังนั้นคุณอาจจะลองพัฒนา self awareness หรือว่าความตระหนักรู้ของตัวคุณเองด้วยการลองทำวิปัสสนาดูนะคะ 2. คุณอาจเพิกเฉยต่อการผลัดวันประกันพรุ่งได้เมื่อคุณรู้ว่ามันคืออะไร หากเป็นกรณีนี้ลองคิดหาวิธีสร้างสรรค์ เพื่อให้ตัวเองมีแรงจูงใจในการทำงานให้เสร็จดูไหม เช่น ถ้าคุณทำงานเสร็จภายในบ่าย 3วันนี้ คืนนี้คุณก็จะได้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการดูซีรีส์ให้หนำใจไปเลย ข้อ 3 ลองค้นหาว่าอะไรเป็นสาเหตุให้คุณเลิกทำสิ่งต่างๆ ข้อ 4 สลัดเครื่องมือการผลัดวันประกันพรุ่งออกจากพื้นที่ทำงานของคุณ เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยสามารถจดจ่อและทำงานได้ดีมากขึ้นสำหรับเครื่องมือผลัดวันประกันพรุ่งของเราก็คือมือถือนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนที่เราเนี่ยต้องการจะทำงานให้มันเสร็จเร็วๆ เราก็จะเอามือถือเนี่ยออกไปจากโต๊ะทำงานเลย แล้วตั้งใจไว้เลยว่าขอเวลาสัก1ชั่วโมงนะ ขอทำงานนี้ให้เสร็จ เดี๋ยวไว้จะรีบไปดู ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีเพียงบางส่วนที่คุณ Ounassi Ali ค้นพบและได้นำมาแบ่งปันกันนะคะ หรือว่าหากใครมีวิธีคิดที่เคยลองแล้วรู้สึกว่าเห็นผล ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้ โดยผู้เขียนก็มีการสรุปคร่าวๆของบทความนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือการเรียนรู้วิธีที่จะประหยัดเวลาเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่ Time Stealer หรือว่าโจรขโมยเวลาเนี่ยมีจำนวนเยอะขึ้นมากๆ หลายๆสิ่งต่างพร้อมเข้ามาดึงดูดความสนใจของเราออกไป ดังนั้นสิ่งแรกก็คือเราต้องระบุสาเหตุที่ทำให้เราเสียเวลาไป หรือว่าหาให้ได้ว่าเราได้เสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไร ใช่สิ่งที่สำคัญหรือไม่ เมื่อเจอแล้วเนี่ย จากนั้นก็ค่อยปรับแก้กันไปโดยยึดตามธรรมชาติของตัวคุณเอง แบบไม่ต้องฝืน เพราะว่าการฝืนทำอาจไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นัก การจะปรับตัวให้ได้ผลเนี่ย ก็คือต้องเป็นวิธีการที่คุณเองรู้สึกว่าสบายกายและสบายใจที่จะทำ แบบนั้นคุณจะได้ทำได้นานๆ และมีแนวโน้มที่จะเห็นผลมากกว่า ทั้งนี้หลายๆข้ออาจจะดูยาก แต่หากคุณทำได้ ประโยชน์ทั้งหมดก็จะเกิดกับตัวคุณเองนะคะ หากคุณชอบเนื้อหานี้หรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ